สวัสดีครับผมวันนี้เรามาพบกับ Happy Farm สปริงเกอร์เพื่อการเกษตรกันอีกแล้วนะครับหน้าที่เห็นอยู่วันนี้นี่ตัวนี้ โปรหน้าฝนที่เราลงไปแล้วเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับวันนี้ผมจะมาบอกสเปคเจ้าตัวสปริงเกอร์กับเจ้าตัวขาตั้งนะครับว่า มันทำหน้าที่ยังไง ขาตั้งเกลียวเท่าไหร่นะครับผมเริ่มต้นจากตัวสปริงเกอร์ก่อนเลยรุ่นนี้จะชื่อว่า ATOM 40 นะครับนะ เป็นสินค้านำเข้าจากประเทศตุรกีนะครับแบรนด์ Yuzuak นะครับของแท้จะมี โลโก้ Happy Farm นะครับเพื่อการเกษตรนะอันนี้คือของแท้นะครับสเปคตรงเนี้ยมันยิงได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับยิงได้อยู่ที่ 22 ถึง 39 เมตรนะครับผมใช้แรงดันอยู่ที่ 2-5 บาร์นะครับ ปริมาณการให้น้ำอยู่ที่ 195 ลิตรจนถึง 532 ลิตรนะครับผมส่วนหัว nozzle เนี่ยในกล่องมันจะมีแถมให้อยู่ที่ 4 หัวนะครับตั้งแต่เบอร์ 14 16 18 20 นะครับนี่ 4 เบอร์นะครับเปิดกล่องมาก็จะมีแบบนี้นะ จะมีตัวนี้ให้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะใส่แนวนี้นะครับ นี่ใส่แนวนี้ นะครับนี่ใส่แนวนี้ ตัวนี้จะมีให้ 2 อันนะครับทางลูกค้าสามารถเลือกใส่อันใดอันหนึ่งก็ได้ครับถ้าจะใส่ตัวนี้ อันสีดำอันนี้ ก็ไม่ต้องใส่นะครับ ถ้าจะใส่ อันนี้นะครับ ถ้าใส่อันนี้ ตัวสีทองนี้ก็ไม่ต้องใส่ถอดอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะการตีมันจะตีไม่เหมือนกันนะครับส่วนการปรับตั้งองศาทำยังไงผมบอกช้าๆเลยเนาะ ปรับตั้งองศาถ้าผลักตัวนี้ขึ้นนะครับจะเป็นหมุนรอบ360องศา นี่360องศานะครับถ้าเราจะให้ตั้งองศาจะให้มันตั้ง40ครึ่งวงกลมหรือเท่าไหร่ก็เราก็ปรับตัวนี้ลงมานะครับนี่ปรับตัวนี้ ปรับตัวนี้ แล้วแยกออกกันคนละข้างเนาะ แล้วก็เอาเหล็กตัวนี้ดันลงมานะครับ ดันลงมาปุ๊บสปริงเกอร์จะทำงานแบบนี้ มันก็จะตีไปแบบนี้ซ้ายขวาตีกลับไปเอง อัตโนมัติเลยนะครับมันก็จะดีดแบบนี้ นี่แค่นี้นะส่วนตัวหนึ่ง ตัวนี้ขาตั้งนะครับจะเป็นขาตั้งเกลียว2นิ้วใส่สายอ่อน2นิ้วนะครับ ราคา2ตัวเนี้ยตอนแรกเราขายที่ 8,680 บาทแต่ตอนนี้เป็นโปรหน้าฝนนะครับ เดือน 6ย่างเข้าเดือน 6 ฝนก็ตกพรำๆโปรหน้าฝนตอนนี้เราจัดเหลืออยู่ที่ 6,990 บาท นะครับผมจะพร้อมขาตั้ง และสปริงเกอร์ตอนแรกเราขายสปริงเกอร์อย่างเดียว 6,990 บาท ขาตั้งอีก 1,690 บาทแต่ตอนนี้ลูกค้าซื้อสปริงเกอร์ 6,990 บาท แถมขาตั้งไปด้วยเลย นะครับแถมขาตั้งไปด้วยเลย ก็จะเป็นราคาเดิมเลยที่ 6,990 บาทส่วนในตัวขาตั้งนะครับ จะมีปักหมุดให้ ที่ปักให้ 3 อันนะครับ จะมีให้ 3 รู นี่ครับ 3 อัน 3 รูปักตอกยึดดิน นี่นะครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อมาได้ที่เลย Line @happyfarm15 นะครับผม Line @happyfarm15 มีแอดอยู่ทางด้านหน้าด้วยนะครับ @happyfarm15 นะครับ หรือลูกค้าท่านไหนยังไม่มั่นใจว่าสปริงเกอร์ตัวนี้จะทำงานแบบไหน โทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับ เบอร์โทร 0949184242 ครับผม นี่สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ ตอนนี้ก็ออกไปประมาณ 10 ชุดแล้ว ประมาณตอนนี้ได้อยู่ที่ประมาณ 3-4 วัน ก็ส่งให้ทุกวันนะครับ สต็อกตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่ตัวเอง ไม่ถึง 20 ตัวด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ผมฝากเจ้าโปรหน้าฝน ไปด้วยแล้วกันเนาะ ถ้าคนท่านไหนสนใจ ติดต่อสอบถามได้เลยครับผม วันนี้พวกเรา Happy Farm เพื่อการเกษตรลาไปก่อน สวัสดีครับผม